สวัสดีครับ ผมตาลจาก Musomatic Studio ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพงมอนิเตอร์ M-Audio Forty Series โดย M-Audio Forty Series จะมีด้วยกัน 2 รุ่น คือ 4060 และ 4080 ครับ และที่อยู่กับเราในวันนี้ก็คือ M-Audio 4080 ครับ โอเคครับ และสเปคของเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีขนาดดอกวูฟเฟอร์อยู่ที่ 8 นิ้ว และดอก tweeter อยู่ที่ 1.25 นิ้ว โดยจะตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์ไปจนถึง 22,000 เฮิรตซ์ โดยความดังสูงสุดจะอยู่ที่ 118 เดซิเบลครับ และ Amplifier ที่ให้มานะครับ จะเป็น Amplifier Class AB ที่ให้ย่านเสียงที่คมชัดและแม่นยำ เหมาะสำหรับงาน mix เสียงและ Mastering เป็นอย่างมากครับ และในส่วนด้านหลังนะครับ จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้ TRS 1 ช่อง และช่อง XLR 1 ช่อง และยังมีปุ่มปรับความดังเบามาให้ด้วยครับ และสิ่งสำคัญสำหรับรุ่น 4080 นะครับ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือบลูทูธเวอร์ชัน5.0 ที่ทำให้การเชื่อมต่อบลูทูธนั้นมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น สามารถส่งสัญญาณได้ไกลถึง 30 เมตรครับ เรามาดูด้านหน้าลำโพงกันนะครับ จะเห็นว่ามีปุ่มเล็กๆ อยู่มุมด้านซ้ายและด้านขวา มุมด้านซ้ายจะเป็นปุ่ม Speaker Mode ใช้ในการเปลี่ยนโหมดในการฟัง จะมีด้วยกัน 3 โหมดคือ 1 High 2 Flat 3 Custom ครับ โหมด High นะครับ จะให้เสียงที่ดูมีพลังมากขึ้น เสียงเบสที่แน่น เสียงแหลมที่คมชัดและใสขึ้นครับ เหมาะสำหรับแนวเพลง EDM Pop Hip Hop เป็นต้นครับ โหมด Flat นะครับ จะทำให้เสียงลำโพงนั้นมีความเที่ยงตรงทุกย่านเสียง เหมาะมากๆสำหรับงาน mix เสียง หรือ Mastering เสียงเป็นต้นครับ Custom Mode นะครับ จะเป็นโหมด EQ ที่เราสามารถตั้งค่าได้เองผ่านในแอป M-Audio Studio Control ครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่ง EQ ในแบบที่เราชอบ หรือปรับแต่งให้เหมาะสมกับห้อง อย่างเช่น คนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ซึ่งต้องวางลำโพงไว้ใกล้กับกำแพง อาจจะมีปัญหาเรื่องย่านเสียงเบสที่ล้นเกินไป เราสามารถใช้แอปนี้ในการจัดการบางย่านเสียงที่เราไม่ต้องการได้ครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานปุ่มกันเลยครับ ปุ่ม Speaker Mode นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ และถ้าเราต้องการจะปิดลำโพงทั้งสองข้าง จากการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราจะทำการกดค้างไว้ เมื่อไฟกระพริบจะเป็นการปิดลำโพงครับ ส่วนปุ่มบลูทูธนะครับ เมื่อเรากดปุ่มบลูทูธ1ครั้ง จะเป็นการค้นหาสัญญาณและการเชื่อมต่อบลูทูธครับ และเมื่อเราต้องการลิงก์ลำโพงทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะครับ กดปุ่มบลูทูธ2ครั้งทั้งสองข้างครับ และเมื่อเราทำการเชื่อมต่อลำโพงเข้ากับโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ ผมจะทำการเปิดแอปพลิเคชัน M-Audio Studio Control นะครับ เมื่อเราเข้าแอปนะครับ เราจะเห็นว่า จะมีปุ่มให้สแกนนะครับ ผมจะทำการสแกนเพื่อค้นหาลำโพง รอครับ โอเค เราจะเห็นว่ามีลำโพงขึ้นมาแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ที่ EQ จะเห็นว่ามี preset ที่ตั้งไว้นะครับ เหมือนปุ่มด้านขวาของลำโพงนะครับ จะมีโหมด High โหมด Flat แล้วก็เป็น Custom นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนโหมดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค ส่วน EQ จะมี preset มาให้นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย มีโหมด Juicy Silky นะครับ แล้วก็ Clean ประมาณนี้ครับ หรือจะเป็น Flat อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหน เราก็สามารถที่จะจัดการตามที่เราชอบได้เลย หรือตามความเหมาะสมของห้องนะครับ ที่เรามี เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงลำโพงกันดูนะครับ เริ่มด้วยโหมด High ครับต่อไปเป็นโหมดแฟลตนะครับ ลองฟังกัน และโหมดสุดท้ายนะครับ โหมด Custom EQ ผมจะทำการเปรียบเทียบลำโพงก่อนและหลัง EQ ให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ผมจะใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า House Curve นะครับ ในการยิงสัญญาณเพื่อเก็บสัญญาณเสียงในห้องนี้ดูว่ามีกราฟเป็นอย่างไรบ้าง และผมจะทำการ EQ เพื่อชดเชยให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอเคครับ ผมจะเข้าแอป House Curve นะครับ แล้วก็ทำการยิงสัญญาณให้ดูนะครับ โอเค โอเค เมื่อเรายิงสัญญาณเสร็จนะครับ เราจะได้กราฟประมาณนี้นะครับ โอเค จะเห็นว่า จะมีย่านแถวแถว 3,000 ที่รู้สึกว่าน้อยไปนิดนึง ผมอาจจะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ ผมดูแล้ว low อาจจะเยอะไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำการ คัด low ลงนิดหน่อย ครับ แล้วก็แถวแถว ประมาณ 150 ผมอาจจะเอาลงนิดหนึ่ง เดี๋ยวเข้าแอป ลองปรับ EQ กันดูครับ โอเค ผมเอา low โดยรวม แถวแถว100ลง ประมาณนี้ แล้วก็ 150ผมเอาลงเอาแคบหน่อยแล้วกัน ลงอีกสัก 2-3 แล้วก็ boost แถวแถว 3,000 ขึ้นมาสัก 3 dB โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการยิงสัญญาณอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูว่ามีความแตกต่างอย่างไรกันบ้าง ยิงสัญญาณอีกรอบนะครับ จะเห็นว่ากราฟนะครับมีความแตกต่างกันก่อนและหลัง EQ จะมีบางย่านที่ถูกบูตขึ้นมาแล้วก็โลลดลง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงตัวที่ Custom EQ กันแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้เจ้าตัว M-Audio 40 XD มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องเสียงผมว่าเป็นลำโพงที่ให้เสียงที่ดีมาก มีเสียง High ที่ใสเพราะมีความ smooth มีเสียงเบสที่แน่นให้รายละเอียดลงลึกได้ดีมาก แล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อบลูทูธเป็นบลูทูธที่เสถียรมาก สามารถเชื่อมต่อได้ไกลถึง 30 เมตรเลย หรือคนที่ใช้ในการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงก็เหมาะมากๆครับสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้ เพราะว่ามีโหมดมาให้ใช้มากมาย อย่างเช่นโหมด Hype นะครับ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงหนักๆ ได้เสียงเบสแน่นๆ เสียงแหลมใสๆ เหมาะมากๆเลยครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าดูแล้วลำโพงตัวนี้เหมาะสำหรับคุณ ผมขอแนะนำ M-Audio 40 Series ครับ